คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีติดตั้งอุปกรณ์ก่อนใช้งานตู้พ่นทรายระบบแห้งกันครับชุดพ่นทรายเราติดตั้งไว้ให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับตรงนี้นะครับเป็นที่เสียบเครื่องดูดฝุ่นครับ ตรงนี้เป็นที่เสียบลมครับ ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีติดตั้งอุปกรณ์ก่อนใช้งานตู้พ่นทรายระบบแห้งกันครับเดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นเราใส่ทรายลงไปอย่างน้อยสิบกิโลนะครับใส่ลงไปด้านในเลยนะครับ ชุดพ่นทรายเราติดตั้งไว้ให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้ของตู้กันครับตรงนี้นะครับเป็นที่เสียบเครื่องดูดฝุ่นครับ เสียบแบบนี้เลยครับ ตรงนี้เป็นที่เสียบลมครับเสียบแบบนี้เลยครับ ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงไฟครับจากไฟสองร้อยยี่สิบเป็นไฟสิบสองโวลต์ครับเปิดมาแบบนี้ครับ เอาออกมานะครับ และเสียบปลั๊กไฟได้เลยครับ หลังจากนั้นเปิดสวิตช์ครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานตู้พ่นทรายระบบแห้งได้แล้วครับ